ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
นี่ฮะ เททิ้งพริกอีกแล้วนะครับ เนื่องจากพริกราคาตกต่ำนะ ก็เทไปซะเลย เทปล่อยให้ไหล ไป เนี่ย ให้ลอยไปตรงแม่น้ำให้หายไป นี่ นะ ชาวสวนพริกบอก มันตากไม่ไหว นะบางคนโอ้ยบอกว่าทำไมไม่เอาไปทำพริกตาก มันตากไม่ได้ มันไม่มีแดด นี่ชาวสวนบอกมันตากไม่ได้ค่ะมันไม่มีแดดฝนตกทุกวันเลยช่วงเนี้ย ถ้าเอาไปเก็บไว้มันก็เน่า ใช่ไหม เออพริกสดอะเอาไปเก็บไว้อะ มันก็เน่าหมด นะครับแล้วถ้าเอาไปแตกแล้วเจอเอาเจอฝนแล้วทำไงอะพริกไม่ใช่น้อยๆพริกเป็นสิบสิบเข่ง เห็นไหมเททิ้งง่ายกว่า เออก็เทไปซะเลย นะครับเออเนี่ยเป็นไงล่ะ โอ้โหมีกินมีใช้ <laughs> นะเออโอ้ บอกจะเอาไปบริจาคเอาบริจาคใคร เขาอยู่บนดอยเขาอยู่บนภูเขา เออ ครับ ใช่ไหม ใครจะอยากได้พริกเป็น เข่งๆอ่ะจะเอาไปทำอะไรพริกเป็นเข่งๆอ่ะ เออ เอาไปบริจาคให้ช้างกินอย่างเงี้ยเหรอช้างมันจะกินพริก <laughs> นะเอาเอาเอาพริกมาบริจาคให้ช้างกิน <laughs> พริกบอกอ๋อช้างบอกอ๋อไม่เอาเผ็ดเผ็ดไม่เอาเป็นแป้นเลยช้าง ช้างบอกอะไรก็จะบริจาคให้ช้างให้ช้างหมดช้างบอกกูกินไม่เป็นพริกกูกินไม่เป็นพริกเผ็ด นี่ครับ เออ นะ ต่อบริจาคให้อุ้งอิงหน่อยนะ เพื่อให้อุ้งอิงมันทำ ไปทำเขาเรียกว่าอะไร ไอ้กินพริกโชว์ นะ ให้อุ้งอิงมันไปกินพริกโชว์นะครับอ๋อแล้วหรือไปเอาเอาไปทำแบบส้มตำกินก็ได้กินแล้วโอ้ยแซ่บหลายค่ะ มากินพริกกันเยอะๆนะคะ <laughs> นะครับ ขนาดโปรโมทมะม่วงโปรโมททุเรียนตอนนี้ก็ราคายิ่งตก ลองให้มันโปรโมทพริกดิโอ้ได้เททิ้งหนักกว่านี้แน่ นะ เออ นะครับ ให้อุ้งอิงมันไปกินพริกสดๆโชว์ก็ได้ นะกินไปเลยสิบเม็ดอืมอร่อยมากเลยค่ะอย่างเงี้ยนะ เออให้มันไปกินโชว์ นะครับวิธีการแก้ปัญหาของรัฐบาลชุดนี้นะคือเวลาอะไรตกต่ำก็มากินโชว์ เนี่ยพริกตกต่ำแล้วเนี่ยมากินโชว์เลยดิ นะ มีปัญญาแก้ไหมเออ นะครับไม่มีปัญญาแก้อะไรทั้งนั้นนะนะตกต่ำทุกสิ่งทุกอย่าง นะ เออโอ้โห แม่ แอดมินน่าจะไปเอาเอามาสัก กิโลหนึ่งนะเอามา ทำ เอามาทำเป็นพริกน้ำปลา เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ